เอาละครับผมมาต่อกันดีกว่านะฮะกับ EP 4 และ 5 ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าที่ผ่านมานะผมใช้ดวงล้วนๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นนะก็มาร่วมเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเป็นยังไงนะฮะ4 กับ 5 นะครับผมส่วน อันนี้3 2 กับ 3ใส่ข้อบทสรุปให้แล้วนะครับผมบางอันคิดว่าทำได้นะไม่ยากนะอ่านแล้วก็ตอบไปนะครับผม อันไหนทำไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะไปหา ข้อสอบมาให้ครับผม เป็น whitelist Final bosu นะครับผมยังไงก็ตามก็รีบไปทำกันฮะ Now you surrender ไอ้ Match Room มันเหรอ คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะ match คืออะไรอ่ะ ผมจะรู้ได้ไงผมแทบไม่รู้เลยอ่ะมันไม่มีชื่อบอกตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอวะ กาคี anti-hero wild card natural เอ้ยเดี๋ยวนะ The Reader Vagabond Big Sister Bookworm หนอนหนังสือ Bookworm หนอนหนังสือหนอนหนังสือหนอนหนังสือผมว่าอันนี้ต้องใช่หนอนหนังสือแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันใส่ได้มากกว่านั้นเหรอไม่ใช่ The Reader หัวหน้า Old Man Grumpy Old Man ไอ้นี่แหละ Grumpy Old Man Big Sister คือใครวะ Big Sister คือนี่แน่นอน Vagabond The Reader The Reader คือตัวเราเองเปล่าวะ The First Natural Comic Relief Anti Hero กาชิใครวะไอ้กาชิคือใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ บางทีผมก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยมันไม่ได้มีบอกไว้นะเว้ยมันมีบอกไว้เหรอวะ มันมีบอกไว้ใน Discord ไหม เดี๋ยวขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง คือผมคิดว่าไม่น่ายากนะไม่น่ายากครับ นี่เป็น Giveaway Final Bosu Attack Locks นะครับผม ซึ่งก็ไปทำกันได้นะมีเวลาอีก11ชั่วโมงนะฮะ Night to Bit Connect Alphabet John Final Bosu Legacy Holder Board ไอ Legacy Collection โอ้โหมี Legacy ด้วยว่ะลืมไป เศร้าไป เอากลับไปใหม่นิดนึง คือปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนะ มันบอกด้วยเหรอวะ มันไม่ได้บอกนะ หรือมันบอกวะ มันบอกตัวละครด้วยเหรอ ผมจำได้ว่ามันไม่ได้บอก แต่ไม่เป็นไรเราเข้าไปดูกันต่อเนื่อง ผมคิดว่า สิ่งที่ผมตอบน่าจะใกล้เคียง ผมเห็นรังแกต้องเป็นไอ้นี่แน่นอน กากิคือไข่ฟะ นั่นสิ หัวหน้าก็ต้องเป็นแบบ ผมว่านี่น่าจะเป็นหัวหน้าเราอะ คนจรจัด การเลี้ยงดู กากิ เจ้าชู้ แอนตี้ฮีโร่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ ถูก6ใน12ไอชิบหาย เดี๋ยวนะ6ใน12ถ้าถูก6ใน12นี่ไม่น่ามีอะไรยาก ถ่ายรูปไว้ The Bosu Way แสดงว่า Big Sister ก็ต้องเป็นไอ้นี่เดี๋ยว ผมถูก6ใน12นี่ผมเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด3ถุงนี่ โอเค นอนหนังสือถูกตะแก่ถูก Anti-hero ถูก Big Sister ผิดงั้นเหรอวะ Big Sister ต้องเป็นตัวนี้อะดิ The First Wild Card Bully Big Sister เปลี่ยน Big Sister แล้วผมคิดว่า น่าจะต้องมีอะไรที่กากิ โอ้กากิตัวนี้ป่าวะ Natural Wild Card Comic Relay เช็คเอ้ยฮีเชนแห่งโคตรเก่งอัจฉริยะข้ามคืนจริงๆพระผ่าสิ ต่อ สลับแค่2ตัวจบแล้วอันอื่นเคลียร์แล้ว โอ้ยสบายสบาย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เก่งจริงๆพระผ่าสืบพระคุณลุนช่องกล้วยทอดกะหล่ำปีกะหรี่ปั๊บ นี่ผมไม่ธรรมดาขนาดนี้นะฮะเนี่ยบอกตรงฮะจากใจผมเลยฮะผมเก่งมาก เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ต้องเป็น wild card อันนี้เป็นกากิ สุดยอดครับผมอัจฉริยะข้ามคืน ครบทั้งหมด อัจฉริยะชั่วพริบตา เก่งจริงๆฮะขอบอกฮะว่าเราเก่งมากๆ โอเคครับเราต่อไปในเลเวล Black to all level โคตรสุดอะขอบอก เก่งเก่งไม่มีใครชมตัวเองได้ฮะสุดยอดไหมล่ะ part 5จะเป็น part 6แล้วก็ part 7แล้วมั้งในสุดท้าย เดมซองน่าจะต้องใช้เสียงเพลง Try people Game the world ดูไม่ยากดูไม่ยากไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากฮะ มีผู้คนสามารถสาวประเภทผู้ตูเตอร์ เกมโอเค Dare to people final bosu จริงจัง อะไรวะ ไฟโนต E B J A F A เฮียเพราะว่ะ อ่า เออเออ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่มันไม่น่ายากนะมันเป็นรีมิกซ์ธรรมดาเปล่าวะ ไอ้เฮียโคตรเก่ง Perfect Peach เห็นไหมล่ะผมเก่งขนาดไหนโคตรเก่งอ่ะเขาบอก โคตรเก่งโคตรเก่ง อัจฉริยะผู้ชมโชคตาเก่งมากเขาบอก จีจีเลยเขาบอก สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็ มาลุ้นกันนะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีโอกาสเป็นหลักแสนนะครับผม ผมก็มองว่า มันมีโอกาสมากๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาลองทำนะครับผมสำหรับตัว NFT นะครับผมหรืออยากจะลองเล่นนะครับสนุกๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าทำให้ทุกคนนั้นสนุกสนานกับมันนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมของ Final bosu นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะฮะ Final bosu Dem นะครับ ทั้งหมดนี้ผมมาแล้ว example นะ example Final bosu Lock Funky โอ้เดี๋ยวมัน remix ได้นี่หว่า น่าสนใจมัน remix ได้ สำหรับใครนะครับผมที่สนใจมาลองดูได้ครับผม โอ้โหจัดจริง